สวัสดีครับวันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยานะครับ วันนี้ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เศียรตรงนะครับคุณผู้ชม เราก็ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี้ก็ค่อนข้างที่จะหักนิดนึงนะครับ ตรงเกตนะฮะเขาเรียกเกตนะครับตรงนี้ขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็นพระแท้ก็รับซื้อได้นะครับ ก็ชอบนะครับคุณผู้ชม แต่เราต้องเล่นในจุดตำหนินะครับเห็นในตรงนี้ไหมครับจุดเศียรตรงนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ เป็นเม็ดวงกลมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมทั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ1 เม็ดนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ตัวนี้1 เม็ดนะครับ เราเล่นตามแม่พิมพ์นะครับต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ จุดอื่นก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ มาดูเนื้อดินกันบ้างนะครับคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สวยไหมครับเนื้อดินนะครับ พระนี้ต้องหล่อบางนะครับคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ ค่อนข้างที่จะหล่อบางนะฮะเห็นไหมครับ และพระนี้ค่อนข้างที่จะเบาด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าหนักๆไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่นะฮะแล้วก็ถ้าหล่อหนาผิดสังเกตก็ต้องลองดูนะครับว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ว่าพระนี้ต้องเบานะครับ ดูสนิมด้านในนะฮะเห็นไหมครับ คราบผิวไฟนะฮะดู เนื้อดิน นี่นะครับจุดสังเกตของผมหลักๆนะครับที่ดูเนื้อดินนะครับ ผมชอบดูตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ดูตรงเม็ดนี้นะครับ เม็ดที่ผมชี้ไปนะฮะ ก็ สังเกตว่าเป็นพระแท้นะครับ แล้วก็มาดูในจุดอื่นๆบ้างนะครับ คุณผู้ชมดูเนื้อหานะครับ นะเห็นไหมครับ นะครับ ดูเนื้อโลหะนะครับค่อนข้างที่จะเหลืองนะครับคุณผู้ชม นะครับ สภาพโดน ด้านในนะฮะเป็นไงครับ เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะสวยชัดเจนนะฮะแต่ว่าก็หักก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ